ผมเคยเชื่อว่าคนทุกคนสมควรมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ และในวันนั้นเธอเองก็เชื่อแบบนั้น ใน Red Dead Redemption ณ คาซามาลูกาดา ผมได้ยินเสียงทะเลาะกันเสียงดัง เสียงร้องของผู้หญิงที่กำลังถูกทำร้าย ผมเดินอ้อมไปด้านหลัง ตรงต้นตอของเสียง แล้วก็เห็นเธอถูกชายคนนั้นทั้งตบทั้งตี ทั้งเตะทิ้ง เหมือนสุนัขที่เลี้ยงไม่เชื่อง มันทำเหมือนเธอไม่ใช่คนด้วยซ้ำ เธอชื่อเอวาคอเตส และไอ้คนระยำสารเลวที่ทำร้ายเธอนั่นชื่อมาริโอ ตอนผมเข้าไปขวางมันกลับยิ้ม และก็บอกว่าถ้าอยากได้เธอก็จ่ายมา สองร้อย ดอลลาร์ ผมควักให้มันในทันทีโดยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย ผมเพียงแค่ต้องการให้เธอรอดออกจากนรกแห่งนี้ เอวาบอกผมว่าเธอจะไปเริ่มต้นใหม่ที่รัสเฮอร์มานัสกับแม่ชี ผมมองเธอจากด้านหลังด้วยความเป็นห่วง สองวันต่อมาผมขี่ม้าไปที่วัดรัสเฮอร์มานัสอีกครั้ง หวังว่าจะได้เห็นเธอยืนอยู่กับแม่ชี มีผ้าคลุมใหม่ มีรอยยิ้มที่สดใส และมีชีวิตใหม่ที่สวยงาม แต่สิ่งที่ผมเจอคือแม่ชีที่บอกผมว่าเธอมาที่นี่จริงๆ แต่ก็ไปกับชายคนหนึ่งแล้ว ชายคนนั้นมุ่งหน้าไปที่สุสานใกล้ๆบริเวณนี้ ผมภาวนาว่าอย่าให้เป็นเขาเลย อย่าให้ไอสัตว์เดรัจฉานนั้นได้แตะต้องตัวเธออีก แต่เมื่อผมไปถึงผมเห็นมัน มันกำลังกลบหลุมศพ และข้างในนั้นคือเอวา มันพูดกับผมว่าก็แค่ของที่ใช้แล้วจะเก็บไว้ทำไม และพูดจาต่ำซ้ำอีกมากมายจนผมแทบจะทนฟังต่อไม่ไหว ผมทำการท้าดวลปืนกับมัน และผมยิงมันทั้งหมด หก นัดเข้าที่หน้าของมันอย่างเน้นๆโดยไม่ลังเล อย่างน้อยก็ทำเพื่อเธอ และเหยื่อในอนาคตที่ต้องมาเจอกับไอ้สวะพันนี้ ถึงผมจะจัดการมาสำเร็จและได้เงินคืนกลับมาครบ แต่เอวาเธอไม่กลับมาอีก และผมก็คงไม่มีวันได้เห็นรอยยิ้มของเธอตลอดไป บางทีในโลกที่ความดีแพ้เสมอ สิ่งเดียวที่เราทำได้ คือพยายามช่วยให้ใครบางคน ได้เชื่อว่าตัวเองสมควรที่จะมีชีวิตต่อไป แม้สุดท้ายโลกจะไม่ยอมให้เขามีมันจริงๆก็ตาม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดสะเทือนใจและ dark สำหรับผมมากๆ แล้วทุกคนล่ะคิดยังไงกัน คอมเมนต์กันมาได้เลย